หยุดยาวนี้กลับบ้านเรารักรออยู่ กลับบ้านอย่างปลอดภัย ก่อนออกเดินทางไกลทุกครั้ง มาตรวจสภาพรถเบื้องต้นด้วยตัวเองง่ายๆกันค่ะ หนึ่ง เช็คระดับน้ำมันเครื่อง น้ำกลั่น น้ำมันเบรก และน้ำยาหล่อเย็น สอง ตรวจสอบยางรถ ดูดอกยาง รอยรั่ว และเติมลมยางให้เหมาะสม เนื่องจากเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ และอาจทำให้เกิดอันตรายขณะเดินทางได้ สาม ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่าง ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งผิดปกติควรซ่อมแซมทันที เพื่อให้การเดินทางไกลอุ่นใจมากยิ่งขึ้น สี่ ทดสอบระบบเบรกว่าทำงานได้ปกติ ตอบสนองเร็ว ไม่มีเสียงขณะเหยียบเบรก พร้อมตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกและผ้าเบรกให้เรียบร้อย หากผิดปกติควรเปลี่ยนผ้าเบรกล่วงหน้า เพื่อการขับขี่ที่ทรงตัวตลอดการเดินทาง ห้า ตรวจสอบกระจกมองข้าง กระจกมองหลัง ใบปัดน้ำฝนให้พร้อมใช้งาน จะได้มองเห็นทัศนวิสัยบนถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และหากพบความผิดปกติหรือไม่มั่นใจ นำไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อจะได้ถูกต้อง แม่นยำ และปลอดภัยกับตัวเราเอง รวมไปถึงผู้ใช้รถบนท้องถนนคนอื่นๆด้วยนะคะ รถพร้อม คนพร้อม ก็ออกเดินทางไกลอย่างมั่นใจ ปลอดภัยแน่นอน แต่หากต้องการเช็คยอดเงินเข้าออกแบบทันใจ ต้องไปนี่เลย บริการแจ้งเตือนเงินเข้าออก ใช้งานฟรีผ่าน SCB Connect ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็เช็คเงินเข้าออกได้ทันที พร้อมฟีเจอร์ดีๆ ช่วยจัดการในเรื่องเงินได้อย่างสะดวก ปลอดภัย สมัครก็แสนจะง่าย ไม่มีค่าธรรมเนียม หรือถ้ามีเรื่องที่ต้องการปรึกษากับพนักงาน จะเป็นเรื่องการลงทุน เรื่องประกันที่เหมาะ หรือจะปรึกษาเรื่องสินเชื่อ ก็ทำนัดปรึกษาคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย กับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียงแอด แอท SCB Connect เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว